This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me,
มาทำผักกูดกันนะคะ ผักกูดเนาะ น้องสาวไปเก็บมาให้นะคะ วันนี้เนาะ ก็เลยเอามาให้นะ ตั้งถุงนึงนะคะ นี่นะคะ ถุงนี้เลยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลาะเอาขี้เยื่อออกนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นท่อนแบบนี้เนาะ แล้วก็ไปลวกเนาะ แช่ตู้เย็นไว้นะคะ แช่ช่องฟรีซไว้ เอาไว้กินหน้าหิมะนะคะ หน้าหนาวเนาะ เวลาไม่มีผัก นี่นะคะ ผักกูดเนาะ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ถุงนึงนะคะ เต็มถุงเลยนะ ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะ เราทำอะไรกินดีนะคะ ผักกูด อ่อนๆเลย ทำอะไรกินดีคะยังไม่ได้ล้างน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวไปล้างน้ำแล้วต้มเนาะ แล้วก็ใส่ถุงมัดไว้ต้มแล้วนะคะ ต้มแล้วเนาะ แช่น้ำเย็นแล้วนะคะ ต้มแล้วก็แช่น้ำเย็นนะแล้วนี่ก็ถุงก็บรรจุใส่ถุงแล้วนะคะ เนี่ยใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงไว้แช่เย็นเนาะ แช่เย็นช่อช่องฟิตนะคะ เอาไว้กินเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็มากินเป็น อ่า ครั้งๆไปเนาะ เอามาแกงส้มหนึ่งถุงแบ่งเอานะคะ ยังใส่ถุงไม่หมดนะคะ ได้ทั้งหมดนะเจ็ดถุงนะคะ เจ็ดถุงเนาะผักกูดนะคะ นี่นะคะ ผักกูดได้เจ็ดทั้งหมดเจ็ดถุงเอาไว้กินตอนหน้าหนาวนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ